สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเข้าร้าน market กันนะฮะเออเออจะจะไม่แย่งกันเข้าอยู่นั่นแหละไอสัตว์เมื่อไหร่จะเข้าได้วะ เจ็ดแหมโอ้โหตอนนี้แถวแม่งอย่างกับรถไฟ เจ็ดโดมันก็แซงกันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวตบหัวโยกเลยเย็ดแม่ เออแต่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 แซงกูทำไม มีเรื่องเหรอมีมวยเดี๋ยวมีมวย แล้วหนึ่ง มาโจ โจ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 แม่งทำกูก่อนนะยัดแม่เหนียวไก่สัตว์กูต้องการเหนียวไก่คืนไอ้สัตว์ ต่อยกันหน้าพ่อม ไอ้สัตว์เอ้ย ยัดแม่เต้นบีบอยแม่งเลยสัตว์แม่งเอ้ยทำเป็นอวดเก่ง โอ้โหลูฟี่เหรอสัตว์ยัดแม่ อืมไอ้นี่ก็กวนจังเลย อืมตื่น ไอ้เหี้ยกูนึกว่าลูฟี่ไอ้สัตว์เออใครจะตายก่อนกันแน่ เออชนะไอ้ควายเอ้ยไอ้อ่อน มา ลูกแตกค่ะ โอ้โหไส้แม่งแตกว่ะเย่เย่ควายเอ้ย แค่นี้นะครับ